เลยเอาออกเลยเอาออกดีดเอาออก
อ่ะ เปลี่ยนมาเป็นห้าสาม
ไม่เอาแล้ว
เปลี่ยนเป็น
อ่ะ
ห้าสามเด็ดสุดว่างั้นเด็ดสุด
โอ้
เอาเล่นได้เลยครับเลขอะเลขเล่นสี่นะครับ
วงกลม
ผมเล่นสี่เด้อวิ่งสี่
อืม
อืม
กับแปดแต่ผมเล่นสี่หนักสี่ศูนย์ผมเล่นพันคูณพันเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ไปเลยนะ
เอาทิ้งเลย
ไม่เอาครับตัวนี้เดี๋ยวเอาชุดใหม่
อ๋อ
พอด
เอาทิ้งเลย
อ๋อ เปลี่ยนทิ้งเลยไม่เอา
อีหลีว่า
ขยำทิ้งเลย
เปลี่ยนเอาชุดใหม่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อสนองครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอืมครับ
พ่อสนองครับ
ครับผม พ่อสนอง
ครับ
โทรตามด่วนเลย
เออ
ครับ
บอกว่า
มามา
ททำไมถึงโทรตามด่วนนี่
หึ
อยากรู้พ่อทำไมถึงให้ผมมากัน
อยากรู้อยากรู้
ครับ
ด่วนๆจัง
ครับ
ให้มาเอาตัวใหม่ครับ
หืม
ให้มาชุดใหม่
มาเอาชุดใหม่
ครับ
นะครับ
ชุดนี้ไม่ออกแท้ศูนย์เก้าสองไม่ให้
ไหนชุดเก่า
ชุดชุดเก่า
ศูนย์เก้าสอง
ชุดเก่าตัวไหนแน่
พ่อสนองให้ศูนย์เก้าสองไป
นี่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 ชุดชุดเก่า
ครับ ชุดเก่า
นี่นี่ยกยกขึ้น
ชุดเก่า
ครับ
อันนี้คือชุด
ดูหน่อยว่านี่
โอ้อันนี้ชุด
เก่าเนาะ
ชุดเก่า
ชุดเก่า
เก่า
คือไม่เอาครับ ชุดนี้ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาครับ
ไม่เอาเพราะว่ามันคิดว่าไม่ออก ชุดศูนย์เก้าสองไม่ออกครับ
หืม
ไม่เอาตัวไหน
ครับไม่เอาศูนย์เก้าสอง
ไม่เอาศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองกับเก้าสองนี่ไม่เอา
ครับกับเก้าสองไม่เอาครับ
ไม่เอาเลย
ครับ
เปลี่ยน
จะให้ตัวใหม่เปลี่ยนใหม่หมด
ครับทิ้งไปเลยตัวนี้
ฮะ
ครับ อ่าทิ้งไปเลยนะ
เอาทิ้งเลย
ไม่เอาครับตัวนี้เดี๋ยวเอาชุดใหม่
อ๋อ
พอด
เอาทิ้งเลย
อ๋อ เปลี่ยนทิ้งเลยไม่เอา
ทิมอีหลีว่าเพิ่น
เออ
ขยำทิ้งเลย
เปลี่ยนเอาชุดใหม่
อืม
เอา
เพิ่น
อ่ะ
ทิมอีหลีเอา
ครับ
ขยำทิ้งเลยเนาะ
แล้วยังไงจะให้มาเอาตัวไหนนี่สิ
ครับมา
ลงทุนจังไดถือที่นี่
อืม
ให้มาเอาสองแปดสี่ครับ
อ๋อสามสามตัวนี่เปลี่ยน
ครับสามตัวให้สองแปดสี่เปลี่ยน
อืม
FC เขาโทรมาไหม
ครับห้าสาม
แล้วพ่อสนอง
ครับ
FC เขาโทรมาถามไหม
โทรมาครับ แต่ให้ให้ชุดชุดนี้
ให้ชุดใหม่
ชุดนี้ไม่ให้
ที่
อืม
ครับ
ที่ให้ให้เขาไปแล้วล่ะ
ชุดที่เอาทิ้งไปไม่ให้
ที่ออกคลิปไปแล้วทำไงทีนี้เผื่อเขาลงทุนไปแล้ว
ครับ ไม่เป็นไรก็บอกเขาไปใหม่เลย
บอกกันใหม่ มัน
ครับ
เอาเอาทิ้งเฉพาะ
เพราะว่าเขาโทรมาผมไม่ให้ ตัวที่ผมไม่ให้นะตัวที่เอาทิ้งไปเนี่ยไม่ให้ตัวนี้ครับ
อ๋อ
อืม
ศูนย์สองอะไรนะ
ครับศูนย์เก้าสองไม่ให้
ศูนย์เก้าสองไม่เอา
ครับไม่เอา
ตัดทิ้งไปเลยมันไม่ออก
ตัดทิ้งเลยครับ ผมว่าไม่ออกแล้วนั่นน่ะ
เป็นจังไดถึงว่ามันบ่ออก
โอ้มันดังไปเกาหลีเนาะ
ฮะ
อืม
ฮะ
ลูกสาวเขายังซื้อไม่ได้เลยไปฮอดเกาหลีฮอด
มัน
ไต้หวันเนาะ
มันดังไปฮอดเกาหลีไต้หวัน
ครับ ครับ คิดว่าไม่ออกแล้วเลขล็อกเขาล็อกเลยแหละ
ปอด ก็เลยคิดว่ามันบ่มา
อืม
ครับไม่มาครับไม่มา
อ๋อ
ผมก็ดึงในสูตรตัวเก่าแหละ
ก็เลย เลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นตัวเลขตัวใดครับ
ครับ ครับเปลี่ยนเป็นเลขสองแปดสี่
สองแปดสี่
ก็ในสูตรเหมือนเดิมมันแหละ
ครับ
อืม
ครับ ในสูตรนี่ก็มี ในสูตรศูนย์เก้าสองนี่ก็มี
อันอันสี่ศูนย์ก็เอาตัวเดิมเนาะ
แต่แมว ครับสี่ศูนย์ตัวเดิมเปลี่ยนออกแต่เก้าสอง
อ๋อแล้วก็ จะสี่แปดสี่แปดนำเนาะ
สี่แปดไม่ได้เปลี่ยน
สี่แปดก็ไม่ได้เปลี่ยน
ครับ
สี่ศูนย์ก็ไม่ได้เปลี่ยน
ครับ
อ่า แล้วก็ศูนย์แปดนี่เปลี่ยนบ่
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
ศูนย์แปดก็บ่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนก็ห้าสามก็เก้าสอง
เปลี่ยน เปลี่ยนเก้าสองออก
ออกเป็นห้าสาม
ดีดดีด
ครับ
ดีดออกเลยติ
ครับผม
ดีดออก เอา
ครับ
เอาเอา
เอาเก้าสามเอาเก้าสองออก
เคลียร์ออกเลย
เออ
เพิ่นให้เคลียร์ออก
เอาเอาห้าสามมาแทน
ครับ
ห้าสามนี่มันมีในสูตรไหมพ่อ
มีครับในสูตร
อื
ห้าสามนี่คือผมฝันได้ตัวนี้
อืม
อ๋อ
ฝันได้อีหลี
ฝันว่าเลขของห้าสาม
อ๋อ มันไปตรงกับความฝันด้วย
ครับ ผมเลยเอาไว้เลยตัวนี้
ก็เลยเอาสองเก้า
อืม
ครับ
ออก เอาห้าสามมาแทน
ครับ
อืม
อ้าวเขียนเรียบร้อย
เอาห้าสามมาแทน
ก็มีวงสี่ศูนย์เนี่ยเขาเนี่ย
อ่ะ อ่า
ฮะ
อ๋อ
วงสี่ศูนย์บ่
ครับผมผมเน้นแหละพันคูณพันเนี่ยผม
ตัวเน้นบ่ อ่ะ
อันอันอัน
เล่นตัวเนี้ย
ฮะ
ฮะ
เล่นพันคูณ
อะไรนะ
พ่อ
พันเนี่ย
อ๋อเหล็กพัน
ตัวตัวไหนครับ
ตัวสี่ศูนย์อ่ะ
เท่าไหร่นะครับ
พันคูณพันเลย ผมเล่น
โอ้โห
โอ้
แต่ผมเล่นหนักล่างนะ
ตัวไหนครับล่างหนักล่าง
สี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์เนี่ยนะ
ครับ หนักล่าง
อืม
สี่ศูนย์เอาวงกลม เอาแรงเงาเป็นสีแดงก็ได้เอา
อืม
จะได้มองชัดๆ สี่ศูนย์เด้อพ่อสนองตัวนี้
เป็นยังไงครับพ่อสนอง
พันคูณพัน
ศูนย์เก้าสองกับสองเก้ามันดังจริงๆใช่ไหม
ตัว ตัววิ่งยังคือเดิมบ่เอาเพื่อนนะ
เกาหลีลูกผมโทรมาจากเกาหลีว่าโอ้
อืม
หาซื้อไม่ได้ละ
อืม
เขาไม่ขายอ่านอยู่แล้ว
แล้วตัวตัววิ่งนี่ยังอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
ครับจะวิ่งอยู่เหมือนเดิมสี่กับแปด
สี่กับแปดเน้นที่สี่เนาะ
อืม
ครับ
วันนั้นเนาะ
ครับ เน้นสี่
อ่ะเขียนไวๆหน่อย FC รอดูเดี๋ยวเขาก็ด่าหรอก
ที่พ่อสนองให้ศูนย์เก้าสองมันคืนอยู่ในสูตรอยู่แล้ว
ครับในสูตรก็มีแต่ผมว่าไม่ออกหรอกมันดังเกิน
หมึกบ่ออก หมึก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 บ่ออก มีเงินบ่ซื้อหมึกมาใหม่นะเด้อ
ครับ
โอ้ย ออกอยู่นั่น
ฮะ
ศูนย์เก้าสองเด้อทุกคนทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปแล้ว
อ่าขยำทิ้งเลย
โยนเข้าป่าไปเมื่อสักครู่นี่
ครับว่า
ไม่ตะกี้
เออ
มันตะกี้
บ่แม่นตะกู้
ตะครู่ตะครู่ตะครู่ตะกี้
วงกลมด้วยแกว่าวงกลม
ให้วงกลม
วงกลมสีแดงเออ
เออให้วงกลมด้วย
ครับผมไปเลยตัวนี้
เออวงกลมเลย
สี่ศูนย์นี่
ผมเล่นหนักนะตัวนี้นะ
เล่นหนักเลยใช่ไหม
ครับ
ผมเอาใหญ่ๆหน่อย
ปากกาก็บ่ออกหมึกนะ
เอา
เออ
เนาะ
คนเขียนไม่ออกเอง
เออเอา
นั่นน่ะเอาแค่นั้นแหละ
บ่ทำไมไม่ให้พ่อเพิ่นเวิงวงให้เนาะ
เนี่ยเอา เอานี่แหละ
อันนี้อ่ะพ่อวงให้อีกรอบก็ได้
โอเค เอาได้แล้วได้แล้วได้
เอาได้แล้ว
นี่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 
เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วอ่ะโจยเนาะครับ
ชุด กับชุดใหม่
เอาครับชุดใหม่แหละเล่นได้เลยครับเนี่ย
เปลี่ยน เปลี่ยนจาก
ชุดใหม่เมืองชุมแพวะ
ครับ
อืม
เปลี่ยนจากศูนย์เก้าสองเนาะ
ครับ
ครับ
เป็น
สองแปดสี่ครับ
สองแปดสี่
ครับ
แต่ตัววิ่งยังเหมือนเดิมสี่กับแปด
ตัววิ่งเหมือนเดิมสี่กับแปดครับ
จับคู่ก็สี่ศูนย์ก็ยังตัวเดิมอยู่
เพียงแต่เอาเก้าสองออก
สี่แปดก็ยังตัวเดิม
ครับ
ศูนย์แปดก็ยังตัวเดิม
เต็ด
อันอันเก่าจะเป็นเก้าสอง
ครับ
เปลี่ยนมาเป็นห้าสาม
เปลี่ยน ครับ
ดีดออกเลยดีดเก้าสองเลยเอาออกเลยเอาออกดีดเอาออก
ดีดออกไปแล้ว อ่ะ เปลี่ยนมาเป็นห้าสาม
ไม่เอาแล้ว
เปลี่ยนเป็น
อ่ะ
ห้าสามเด็ดสุดว่างั้นเด็ดสุด
โอ้
เอา
วงกลม
เล่นได้เลยครับเลขอะเลขเล่นสี่นะครับ ผมเล่นสี่เด้อวิ่งสี่
อืม
อืม
กับแปดแต่ผมเล่นสี่หนักสี่ศูนย์ผมเล่นพันคูณพันเลยเนี่ย
ครับ ครับ
สี่ศูนย์เนี่ยเนาะ
โอ้
ครับ เล่นล่างนะผมเล่นล่างหนักนะเนี่ยหนักล่างกว่า
ครับ
หนักล่างเนาะ
อืม
ครับเพราะว่าเลขมันมักจะออกล่าง
เออถ้ามันออกสองเก้าเก้าสองแล้วพ่อไม่เสียดายบอก
ครับไม่เสียครับ ผมไม่เสียดายเลย
อืม
ผมทิมไปแล้ว
แต่แต่มันมีอยู่ในสูตรอยู่เนาะ
ครับมีในสูตรในสูตรนี่มันเนี่ยมี
แต่พ่อบอกว่ามันดังเกิน
ครับมันดังเกินแล้ว
ดังเกินนี่มันไม่ออก
ครับ
อ๋อครับ
ขอบขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับอ่ะโอเค
นะ
อ้าวเปลี่ยนแล้วนะครับ
ไปสี่ตามนี้เปลี่ยนให้แล้ว
ครับเปลี่ยนแล้วเรียนได้เอาครับโชคดีครับขอให้โชคดีทุกคน
อันนี้คืออันอันนี้คือ อันนี้คือพ่อสพ่อสนองวิเคราะห์แล้ว
ครับ
ยังไงก็ไม่มา
ไม่มาผมคิดว่าไม่มาเลยแหละ ครับ ไม่พันเกี่ยวสักนิดเลย
อืม
เลขเขียนมาแล้ว
ยังไงก็ไม่มาเลยไหมเก้าสองสองเก้าเนี่ย
ครับ เน้นเล่นที่สี่ศูนย์ละมา หนักสี่ศูนย์
เน้นหนัก 40
ครับ วิ่งสี่
วิ่งสี่
ครับ
สี่ศูนย์นี่พ่อน้องเอาพันคูณพัน
ผมเล่น
โอ้
ล่างพันบนห้าร้อย
โอ้ครับครับ
โอ้โห
โอ้โหอ่ะ
ถ้ามาไง ถ้ามาสองเก้าก็สองทำไงอะลุง
ช่างมันไม่เสียดาย
ช่างมัน
อ่ะ
ถ้ามันออกก็ให้มันออกเลย
สี่ศูนย์มาเพิ่นให้เฮามา
อ่ะ
ครับ
กินข้าวที่นี่เลยมื้อนั้น
เออ
ให้มันออกก็ให้มันออกเลย ไม่ได้ว่า
เออ
อืม
ครับ
เอาใครยังชอบสองเก้าอยู่ก็เอาเนาะ
ครับเอาเอาก็ได้ใครอยากได้
ก็เอาก็เอาไป แต่ซื้อได้เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันก็มีอยู่ในสูตรอยู่
เอาพ่อสนอง
ไม่มีหาซื้อไม่มีแล้วครับ
แต่ตอนนี้ถ้าลอตเตอรี่นี่หมด
ครับ
เขาว่าลอตเตอรี่ใบละห้าร้อยเองเด
เออ
นั่นไม่แม่นใช่ใบละห้าร้อยครับ
ใช่ไหม โอ้โห
หาซื้อไม่มีแล้วเก้าสอง
เก้าสองสองเก้า
คิดว่าไม่ออกคิดว่าไม่ออก
ถ้า ถ้ามุดดินก็อั้นหมดแล้ว
ครับ
หมดดินก็ครึ่งหนึ่งนะ
ครับ
อ่ะ
เอาละเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะครึ่ง
โครงโครงการคนละครึ่ง
เออ
เข้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้ว
ครับ
คิดว่าไม่ได้เลยแหละ เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ
อ่ะ
ครับ เอาครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนแปลงแค่นั้นนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
ครับ
สวัสดีคร
ครับผม
ผมขอบคุณพ่อสนัอง
บ
ขอบคุณมากครับครับ
ครับสวัสดี
ครับผม
อ่าโชคดีทุก
ครับอ่ะ
เอา
คนครับ
เก้าสองขยำทิ้งไปแล้วนะครับ
ครับขยำทิ้งแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
พุ่น
คิดว่าไม่ออกแล้ว
ทิ้งไปกองเอาเนาะอยู่พุ่นพี่น้อง
เออเอาสองแปดสี่แล้วนะครับไปกองเอาย่อใส่ละหลักฐาน
อยู่ไสล่ะ
นั่นน่ะกองเอาย่อนั่น
นี่ นี่
ขยำทิ้งมาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เออไม่เอาแล้วนะครับทุกคน
ทิ้งแล้ว กองอ้อยเนาะอ่า
กองออย่อแล้ว
เปลี่ยนและเด้อพี่น้อง แต่บ่ได้เปลี่ยนหมดทุกตัวนะครับ ของพ่อสนองนี่ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับผมเปลี่ยนเฉพาะ เปลี่ยนเฉพาะชุดสามตัว
เปลี่ยนเฉพาะชุดสามตัวแล้วก็
ศูนย์เก้าสอง
สองตัวล่าง
ตัดทิ้ง
อ่าเก้าสองตัดทิ้งไม่เอาเอาห้าสามมาแทนนะครับแค่นั้นเนาะของตัวเลขของพ่อสนองครับกลับมากันด่วนๆนะครับอ่าก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ
เก้าสองสองเก้าเก้าสองตัดทิ้งแล้วนะครับ ดังมาก
ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเลยฝาก
พ่อสนองสี่ทุกท่าน
กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาด
ไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อเผื่อชอบนะครับ
รับชมคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องนะครับสำหรับทาง
หาซื้อได้
YouTube นะครับสำหรับทางเพจก็กดติดตามนะครับ
ซื้อไว้นะครับเผื่อมันออกนะครับสองเก้าเก้าสอง
เราจะไปตามตัวเลขให้ทุกทีที่มีตัวเลขแนวทาง ที่ว่ามันเขาเดินดีบ่ว่าจะเป็นเลขสูตรเลขฝันเลข สายมูนะครับเข้าไปตามให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พอกันไหมในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆ สาธุสาธุ